สวัสดีค่ะ แอมธีรพันธ์จรดลนะคะ วันนี้แอมจะมาทำเมนูขนมสำหรับผู้ป่วยโรคไตค่ะ ซึ่งขนมที่จะทำในวันนี้นะคะ เป็นโรลไข่ขาวแยมแอปเปิ้ลค่ะ อุปกรณ์ที่แอมจะใช้เป็นหม้อหุงข้าวค่ะ วัตถุดิบที่เราจะใช้กันในวันนี้นะคะ มีไข่ขาว สามฟอง แป้งสาลีอเนกประสงค์ หนึ่งส่วนสี่ถ้วยค่ะ น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมะนาว หนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ แล้วก็มีเกลือ หนึ่งส่วนแปดช้อนชาค่ะ เราเริ่มมาจากการแยกไข่แดงกับไข่ขาวก่อนนะคะ แยกแล้วก็เอาไข่แดงออกไว้ แล้วหลังจากที่เราแยกไข่ขาวกับไข่แดงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มตีค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราตีได้ประมาณนี้แล้วนะคะ ให้เราใส่น้ำตาลลงไปก่อนค่ะ ครึ่งหนึ่งค่ะ นี่กระจาย ค่อยๆใส่นะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาวค่ะ ก็ตีต่อค่ะ แล้วพอตีไปสักพักนะคะ แล้วก็เพิ่มเกลือค่ะ แล้วก็ตีต่อค่ะ แล้วก็ใช้ได้แล้ว แล้วเราก็มาค่อยๆใส่น้ำตาลนะคะ น้ำตาลที่เหลือนะคะ เราค่อยๆใส่ให้หมดเลยค่ะ อืม อืม หมดเลย แล้วก็ใส่แป้งด้วยนะคะ ค่อยๆใส่ร่อนทีละนิดค่ะ ค่อยๆใส่ลงไป แล้วเราก็ตะล่อมค่ะ ตะล่อมก่อนรอบนึงเนาะ แล้วก็ค่อยใส่เพิ่มอีก จะตะล่อมไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อให้แป้งกับไข่ขาวเข้ากันนะคะ แล้วเราก็ใส่เพิ่มให้หมดเลยนะคะ ค่อยกระจายออกไปแล้วเราก็ตะล่อมให้เขาเข้ากันค่ะ ตะล่อมไปเรื่อยๆ พอเราตะล่อมจนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะเอาเทใส่ในหม้อหุงข้าวค่ะ เปิดหม้อหุงข้าวขึ้นเลย แล้วก็ แล้วก็ปาดลงไปให้หมดค่ะ แล้วเราก็เอาไม้พายค่อยๆเกลี่ยหน้าให้หน้าเขาเรียบนะคะ เวลาออกมาจะได้สวยๆค่ะ นี่เราก็ปิดฝานะคะ สำหรับหม้อหุงข้าวตัวนี้เราจะมีโหมดที่ทำเค้กอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมากดที่โหมดทำเค้กเลย นี่ แล้วก็หุงเลย หลังจากที่แป้งสุกนะคะ แล้วก็เอาออกจากหม้อหุงข้าวค่ะ แล้วเราก็จะเอามาผึ่งวางไว้บนตะแกรงแบบนี้นะคะ พอเย็นแล้วเราก็จะเอามาหั่นค่ะ สำหรับแป้งที่แอมทำนะคะ สามารถแบ่งทานได้เป็นสองเสิร์ฟค่ะ แล้วก็มาตัดครึ่งก่อน แล้วเราก็จะทาแยมแอปเปิลลงไปนะคะเลย โดยแยมแอปเปิลเนี่ยแอมมีทำไว้ในคลิปที่แล้วค่ะ ลองเข้าไปดูกันได้นะคะ วิธีทำ ปริมาณที่เราจะใช้นะคะ เราจะใช้ประมาณ ครั้งนี้เราจะใช้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ นี่ แบบนี้ แล้วก็ ปาดให้ทั่วค่ะ นี่ แล้วจากนั้นเราก็ม้วนค่ะ ม้วนไปเลย นี่ แล้วเราก็จะได้แยมโรลแบบนี้นะคะ แล้วเราก็มาหั่นเป็นชิ้นค่ะ หั่นให้เรียบร้อยเสร็จปุ๊บ เราก็เตรียมจัดเสิร์ฟค่ะ นี่ นี่นะคะ แล้วเราก็จะได้เป็นโรลไข่ขาวแยมแอปเปิลสำหรับผู้ป่วยโรคไตหนึ่งเสิร์ฟค่ะ นี่ หลังจากดูคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง ช่อง GelTheera ไว้ด้วยนะคะ